สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิป สูตรหวยสองตัวล่างสิบสี่งวดรวด สูตรนี้เข้ามาแล้วสิบสี่งวด เริ่มเข้างวดแรกหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงงวดวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดวันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นงวดที่สิบห้านะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรนี้แอดมินยังไม่เคยลงคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะสำหรับสูตรนี้ สูตรนี้บวกกันง่ายๆนะคะ จะใช้หลักสิบรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่ บวกกันแค่สองครั้งนะคะ จะได้เท่ากับเลขเด่นสี่ตัว เรามาเริ่มบวกกันนะคะ เริ่มหนึ่งกุมภาหกสาม ใช้งวดสิบเจ็ดมกราหกสามตั้งนะคะ เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ สิบ ใช้ตัวท้ายคือเลข ศูนย์คือเลขเด่นตัวแรก บวกเพิ่มไปสี่แต้ม ศูนย์บวกสี่เท่ากับ สี่ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้ม สี่บวกหนึ่งเท่ากับ ห้า บวกเพิ่มไปสองแต้ม ห้าบวกสองเท่ากับ เจ็ด สูตรหวยสองตัวล่างหนึ่งกุมภาหกสาม ได้เลขเด่นสี่ตัวคือเลขศูนย์ สี่ห้าเจ็ด สองตัวล่างออก ศูนย์ หก ศูนย์เข้าหลัก สิบนะคะหนึ่งกุมภาหกสาม เข้าเป็นงวดแรกและเข้าหลักสิบนะคะ มาดูงวดสิบหกกุมภาหกสาม สองบวกสามเท่ากับ ห้า บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นเก้าบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสิบ ใช้ตัวท้ายคือเลข ศูนย์ บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็นเลขสอง สิบหกกุมภาหกสาม สองตัวล่างออกเก้า สี่ เก้าเข้าหลัก สิบนะคะสิบหกกุมภาหกสาม มาดูหนึ่งมีนาหกสาม ศูนย์บวกเก้าเท่ากับ เก้า บวกเพิ่มไปสี่แต้มเก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็น สี่ บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็นหก หนึ่งมีนาหกสาม สองตัวล่างออก เก้า แปด เก้าเข้าหลัก สิบนะคะหนึ่งมีนาหกสาม มาดูสิบหกมีนาหกสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบ ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นเลขสี่ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็น ห้า บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็น เจ็ด สิบหกมีนาหกสาม สองตัวล่างออกเจ็ด เจ็ด เจ็ดเข้าหลัก หน่วยและหลัก สิบนะคะสิบหกมีนาหกสาม เข้านะคะ เลขเบิ้ลก็เข้านะคะสูตรนี้ มาดูงวดสิบหกพฤษภาหกสาม สี่บวกสี่เท่ากับ แปด บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นสิบสอง ใช้ตัวท้าย บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสาม บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็น ห้า สิบหกพฤษภาหกสาม สองตัวล่างออก สอง สอง สองเข้าหลัก หน่วยและหลัก สิบนะคะสิบหกพฤษภาหกสาม เข้านะคะ มาดูงวดหนึ่งมิถุนาหกสาม เก้าบวกสามเท่ากับสิบสอง ใช้ตัวท้ายคือเลขสองบวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นหก บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเจ็ด บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็น เก้า หนึ่งมิถุนาหกสาม สองตัวล่างออก สอง สี่ สองเข้าหลัก สิบนะคะหนึ่งมิถุนาหกสาม มาดูงวดสิบหกมิถุนาหกสาม หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด ใช้ตัวท้ายคือเลขหนึ่ง บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นห้า บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็น หก บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็น แปด สิบหกมิถุนาหกสาม สองตัวล่างออก หก สี่ หกเข้าหลัก สิบนะคะสิบหกมิถุนาหกสาม หนึ่งกรกฎาคมหกสาม หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นห้า บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็น หก บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็น แปด หนึ่งกรกฎาคมหกสาม สองตัวล่างออกแปด สาม แปดเข้าหลัก สิบนะคะหนึ่งกรกฎาคมหกสาม เข้านะคะมาดูสิบหกกรกฎาคมหกสาม ห้าบวกศูนย์เท่ากับ ห้า บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นเก้าบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสิบ ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไปสองแต้มเป็นเลข สอง สิบหกกรกฎาคมหกสาม สองตัวล่างออกห้า สาม ห้าเข้าหลัก สิบนะคะสิบหกกรกฎาคมหกสาม มาดูงวดหนึ่งสิงหาหกสาม แปดบวกสี่เท่ากับสิบสองใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นหก บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเจ็ด บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็น เก้า หนึ่งสิงหาหกสาม สองตัวล่างออกเก้า สอง สองเข้าหลัก หน่วยเก้าเข้าหลัก สิบนะคะหนึ่งสิงหาหกสาม เข้าสองหลักสองตัวนะคะ มาดูงวดสิบหกสิงหาหกสาม เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ด บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นสิบเอ็ด บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็น สอง บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็น สี่ สิบหกสิงหาหกสาม สองตัวล่างออก แปด แปด แปดแปดงวดนี้ ไม่เข้านะคะ หลุดหนึ่งงวดนะคะสิบหกสิงหาหกสาม แปดแปดไม่เข้าหลุดหนึ่งงวด มาดูงวดหนึ่งกันยาหกสาม หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับ แปด บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นสิบสองใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสาม บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็น หก หนึ่งกันยาหกสาม สองตัว ล่างออก เก้า แปด แปดเข้าหลัก หน่วยนะคะหนึ่งกันยาหกสาม เข้านะคะมาดูสิบหกกันยาหกสาม เก้าบวกสามเท่ากับสิบสอง ใช้ตัวท้าย บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นหก บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเจ็ด บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็น เก้า สิบหกกันยาหกสาม สองตัวล่างออก ห้าเจ็ด เจ็ดเข้าหลัก หน่วยนะคะสิบหกกันยาหกสาม มาดูหนึ่งตุลาหกสาม แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็น แปด บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็น เก้าบวกเพิ่มไปสองแต้มเป็นสิบเอ็ดใช้ตัวท้ายคือเลข หนึ่ง หนึ่งตุลาหกสาม สองตัวล่างเลขที่ออก ห้า เก้า งวดที่ผ่านมานะคะหนึ่งตุลาหกสาม เก้าเข้าหลัก หน่วยนะคะหนึ่งตุลาหกสาม เข้านะคะ ผ่านไปแล้ว สิบสี่งวดหนึ่งกุมภาเข้าหลักสิบสิบหกกุมภาหลักสิบหนึ่งมีนาหลักสิบสิบหกมีนาหลักหน่วยหลักสิบสิบหกพฤษภาหลักหน่วยหลักสิบหนึ่งมิถุนาหลักสิบสิบหกมิถุนาหลักสิบหนึ่งกรกฎาหลักสิบ สิบหกกรกฎาหลักสิบหนึ่งสิงหาหลักหน่วยและหลักสิบเข้าสองตัวแล้วนะคะ สิบหกสิงหา หลุดหนึ่งงวด หนึ่งกันยาหกสามหลักหน่วยสิบหกกันยาหลักหน่วยหนึ่งตุลางวดที่ผ่านมาเข้าหลักหน่วยนะคะ จะเข้าหลักสิบตั้งแต่หนึ่งกุมภามา จะเข้าหลักสิบมาตลอดมาถึงสิบหกสิงหา หลุดหนึ่งงวด แล้วแล้วหลังจากที่หลุดมาเข้าอีก คือหนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลับมาเข้าหลักหน่วยสิบหกกันยาหลักหน่วย หนึ่งตุลาหลักหน่วยหลังจากที่หลุดจากหลักสิบนะคะ หลุดจากหลักสิบก็มาเข้าหลักหน่วยสามงวดแล้วนะคะ ไปกันต่อนะคะงวด สิบหก ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คืองวดที่จะถึงนี้นะคะ เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ สิบใช้ตัวท้ายคือเลข ศูนย์ บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นเลขสี่ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขห้า บวกเพิ่มไปสองแต้มเป็นเลขเจ็ด นี่คือสูตรหวยสองตัวล่างสิบสี่งวดรวด สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะไปต่อเป็นงวดที่สิบห้านะคะ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด จะไปต่อเป็นงวดที่สิบห้าไหม และศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด จะเข้าหลักหน่วยไหมนะคะตั้งแต่หนึ่งกันยามานะคะเข้าหลักหน่วย สามงวดติดเลยนะคะ เพื่อนๆที่ชอบสูตรหวยเลขคำนวณนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะแอดมินจะหาสูตรที่เข้าดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สวัสดีค่ะ